เอาแล้วผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่เกม Little Misfortune พาร์ทที่สี่นั่นเองนะครับผม หลังจากที่พาร์ทที่แล้ว เรานะครับได้ไปทำการเปิดเซฟเพื่อเอากุญแจเข้าหากรงหมาป่านะ <laughs> ซึ่งเรามาดูกันนะครับว่า ด้วยเหตุผลและการกระทำต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะนำพาไปสู่ฉากจบแบบไหนนะครับผมซึ่ง ก็พอจะเดาไม่ได้ไม่ยากแหละว่า น้องอาจจะไม่อยู่ก็ได้นะครับผมขอขึ้นคำเตือนก่อนเลย หรือไม่ขึ้นคำเตือนดีเอาเป็นว่านะครับเกมนี้เนี่ยมันมี การเสียดสีสังคมนะครับหรือว่าอาจจะมีอะไรสักอย่างนะครับที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ นะครับมานำเสนอผ่านเกมนี้นะครับแต่ขอให้รู้ว่ามันเป็น กิมมิคนะครับหรือว่าเป็นอาการบอกใบ้อะไรสักอย่างที่เกมมันอยากจะใส่ให้มานะครับเพราะฉะนั้นก็ สำหรับใครนะครับที่ไม่โอเคสำหรับเรื่องอย่างนี้เนี่ยแนะนำว่า ปิดคลิปไปได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าคุณ รับได้กับเรื่องพวกนี้ก็ โอเคยินดีด้วยที่คุณจะได้เริ่ม <laughs> ไปดูต่อได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรา ไปลุยเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ถักจบไม่น่าเดายากนะ <laughs> โอเคตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์ โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะครับ ไม่น่ารอดวะ <laughs> เอาละอ่ะ
Uh-huh.
อ่ะฮะได้เวลาเจอหมาป่าแล้ว
Mm-hmm. Come on.
มาสิเจ้าหมาป่า มามาไม่นะ
Let me pet you.
ขอรูปขนหน่อยนะ
Person.
หนูมาดี
Wolfie?
เจ้าหมาป่า
Damn it.
บ้าจริงมันกลัวอะไรถึงได้หนีไป
Why can't a little
ทำไมสาวน้อยแบบหนูถึงเล่นกับหมาป่าไม่ได้ล่ะ
That was
โอ้ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นนี่
Not
แบบนี้นี่เออ
animals
แต่หนูกลายไปแล้ว
run away from
พวกสัตว์ไม่ชอบวิ่งไล่กับหนูแย่จังเลยนะ
But hey, the
แต่เดี๋ยวก่อนสิ
right
โน้ตอยู่นี่แล้วไง
I'm gonna take
หนูหยิบเองค่ะ เอาว่ะไม่รอด <laughs> รอดเฉย รอดได้ไง เขียนว่าที่อยู่ญาติวายร้ายของฉัน Fox Scooty Gen สิบห้า Open Pill
Vegan fifteen.
Open Field
Benjamin's
ที่อยู่ของเบนจามิน
Good.
เยี่ยม
Now
ทีนี้เราก็ไปความสุขคืนมาได้แล้ว
stolen happiness back.
Alright,
เอาละหนีเลย
Looks like the fastest
ดูเหมือนทางที่เราจะไปหาจิ้งจอกได้คือนั่งรถไฟไปจาก
from Phantasmagoria.
ฟาสมาเรโกเรีย
Wait a minute.
เดี๋ยวก่อนนะ
Are you telling me
คุณบอกว่าเรากำลังจะไปที่แฟนมาสมาโกเรียงั้นเหรอ
Seems that way.
ใช่แล้ว ดูมันจะผ่านทางนั้นนะ ดีจังเลยหนูอยากไปตั้งนานแล้วเย่
Are you up for
พร้อมตอบคำถามระหว่างเดินทางไปอีกรอบหรือยัง
we walk?
Sure.
แน่นอนค่ะ skill การตอบคำถามหนูคือพร้อมมาก
Great.
เยี่ยมเยี่ยมเลย
And as usual,
เหมือนเดิมแค่ตอบตามความจริงก็พอไม่มีอะไรมาก
fine. First
คำถามแรก
have you
เธอเคยได้ยินคำถามพวกนี้มาก่อนหรือเปล่า
question before?
ไม่เคย
Nah, you mean this
ไม่นะหมายถึงคำถามนี้เหรอใช่แล้วล่ะหนูไม่เคยได้ยินคำถามนี้มาก่อนโอเคคำถามต่อมา
Have you
เธอเคยโกหกเพื่อนไหม
lied to a friend?
เฮ้ย ไม่เคยไม่เคย เราปากระจกแตก มัน
I, I swear.
มันจะได้แล้ว
Whatever you say, Miss Fortune.
โอเคตามนั้นมิสฟอร์จูน
Now, for the last question.
เอาละคำถามสุดท้าย
Have you ever seen someone die?
เธอเคย เห็นใครตายไหม เคย จำฉากที่มีคนผูกคอได้นะครับ <laughs> เคยเห็นปู่ตาย
I saw Grandad die.
เขาดูสงบมาก
It was very calm, not like in the movies.
คนละ กรณี แตกต่างไม่เห็นไม่เห็นในหนังเลย
I I told him to come haunt me as a ghost, but he hasn't done it yet.
หนูเคยบอกให้ปู่ มาเป็นผีหลอกนะแต่ปู่ไม่เคย มา เลย
Thank you for your honesty again, Miss Fortune.
ขอบคุณสำหรับคำตอบคำถามตรงๆนะมิสฟอร์จูนไม่เป็นไรค่ะ
You're welcome.
We're getting really close to Phantasmagoria now.
เราใกล้ถึงแฟนมัสมาโกเรียกันแล้ว
Yeah, I can hear.
ใช่แล้วค่ะ หนูได้ยินด้วยแหละ น่าตื่นเต้นจัง
Exciting!
ทำไมอะท้านี้ยังอ่านผิดอยู่ <laughs> อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับอาการลิ้น
Wow, this looks like the creepiest place to ever exist.
พัน ว้าไม่เคยที่ ที่ไหนชวนขนลุกแบบนี้มาก่อนเลย
So scary.
น่ากลัวจัง
I wish I had a ticket to ride, though.
หนูอยากได้ตั๋วเครื่องเล่นจัง
Really?
งั้นเหรอ
But hey,
แต่เดี๋ยวนะ
what's that
ที่หล่นตรงหน้าเธอนั้นมัน อะไรกันนะ
just in front of you?
Please don't play with my feelings.
ขอล่ะอย่าบอกให้หนูดีใจเล่น นะ
This can't be a ticket.
จะเป็นตั๋วได้ไปได้ยัง ไง
Are you sure?
แน่ใจเหรอ
Looks like a ticket to me.
ฉันรู้ว่าดูเหมือนตั๋วเครื่องเล่นเลยนะ
Can't be,
ไม่มีทางลองไปดูดี
but I'll check it out.
กว่า
Is that a skeleton?
นั่นโครงกระดูกเหรอ
<gasps> Creepy.
น่ากลัวจัง
<laughs> What? A ticket for real?
เดี๋ยวนะ ตั๋วเหรอ เอาจริงดิ
Sweet and spooky.
โชคดีผีหลอกจริงๆ ขอบคุณ นะ
Thank you.
หน้าน้องแบบ
You're welcome, Miss Fortune.
ดีใจมาก ด้วยความยินดีมิสฟอร์จูน
Now, let's go find the boat to the docks, remember?
ทีนี้เราก็ไปหา เรือเพื่อไปตามหาจิ้งจอกด้วยนะ อย่าลืมซะล่ะอือฮึ
A ghost!
ผีเอ้ย
Damn, that's creepy.
ผีหลอก
Miss Fortune, please mind your language.
มิส ฟอร์จูนขอร้องล่ะ พูดเพราะ
But I got scared.
กว่านี้หน่อย แต่หนูกลัวนี่นะเผลออยากบ้างก็เป็นเรื่องปกตินี่
Totally understandable.
That's no excuse.
ไม่ใช่ข้ออ้างเลย
Okay.
อ่าโอเคค่ะ
It says,
ป้ายเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่แฟนมัส
welcome to Phantasmagoria.
มาโกเรีย
<laughs> Thank you.
ขอบคุณนะ
<gasps> A creepy clown?
ตัวตลกสยองเหรอ สยองจริงด้วย
That's creepy. <gasps> Oh, balloons.
อุ้ยลูกโป่งหนูชอบลูกโป่ง
I love balloons. Just so you know
บอกให้เฉยรู้ เฉยๆว่านะว่าหนูชอบลูกโป่งมาก
that I love balloons. <laughs>
Okay, Miss Fortune.
โอเคมิสฟอร์จูน
Hey, you, from the other side.
เฮ้ยคุณที่อยู่หน้าจอน่ะ
Miss Fortune deserves to have a fun time,
มิสฟอร์จูน สมควรมีช่วงเวลา สุขๆกับเขาบ้าง เลือกให้เธอดีๆล่ะด้วยล่ะตกลงไหม
so try to make the right choices for her, all right?
โอ้โห เมื่อกี้ยังบอกให้ไปหากรงหมาป่าเลย เร็ว
Hmm. I just have one ticket,
<laughs> หนูมีตั๋วไปเที่ยวงั้นก็ขึ้นเครื่องเล่นได้แค่
so I can just ride one ride.
รอบเดียวสิ
I'm gonna look around first.
งั้นดูรอบๆก่อนนะ
All right.
ได้เลย
Ew, you know, once I saw a documentary on T V about hot dogs.
เอ๊ะรู้ไหม หนูเคยดูสารคดีเครื่องฮอทดอกใน ทีวีแล้วตอนนี้
And now I don't want to eat hot dogs.
หนูก็ไม่อยากกินฮอทด อกอีกแล้ว จี อุ้ย ตกใจ
Sorry about that.
ขอโทษนะแค่อยาก
I was just trying to pull your leg.
แกล้งเล่นเฉยๆ
If you do it one more time, I'll just shut my eyes
อย่าให้มีครั้งหน้านะ ไม่งั้นหนูจะ หลับ หูหลับตาไม่สนอะไร ด้วยแล้ว
and say nothing.
ตกใจหมด
This looks like Benjamin, but creepier and angrier.
ดูเหมือนเบนจามินเลย แต่น่า กลัว เกรี้ยวกราดกว่าเยอะ เลยโปรยได้นี่นะ นี่เบงกล้าม <laughs> อ๋อมีเครื่องเล่น แต่ขออนุญาต interact กับ
The mean children at school say that I have a pumpkin head.
รอบตัวก่อน เด็กนิสัยไม่ดีที่โรงเรียนบอกว่า หัวหนูเหมือนฟักทอง
I can see the resemblance.
ฉันก็ว่ามันคล้ายคลึงอยู่นะ
The what?
Nothing.
มันอะไรอะไรล่ะ
Okay.
อ่ะ โอเค
Ah, the smell of freshly made candy is delightful.
อุ้ยกลิ่นขนมทำ ใหม่ๆน่ากินจังเลย
Ah,
จริงนะ แต่เราไม่มี
yes.
เงินซื้อ
Too bad we can't afford any.
นี่สิ
Yeah, too bad.
แน่จังแต่หนูหิวมากเลย
I'm like starving. Check this out.
ดูนี่สิ What the
That
ไม่ธรรมดานะ
is really something, Miss Fortune.
Miss Fortune
Yeah, tell me about it.
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ มีเข้าบ้านกับขึ้นม้าหมุนได้
Before we leave, don't you want to use your ticket?
ก่อนที่เธอจะไป เธอไม่อยากใช้ตั๋วเครื่องเล่นเหรอ
Ah, yes, my ticket, of course.
ตั๋วหนูใช้สิ ผมจะไปที่ไหนดีวะ ระหว่างม้าหมุนกับบ้านผีสิง เอาบ้านผีสิงแล้วกันนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยเข้าบ้านผีสิงในชีวิตจริงนะ
Oh, see, the haunted house must be terrifying.
ว้าวดูนี่สิ บ้านผีสิงต้องน่า กลัวมากแน่เลยเธออยากใช้ตั๋วเครื่องเล่นนี้ไหม
Is this the ride you want to spend your ticket on?
เข้าบ้านผีสิงเลยแล้วกัน มาขนาดนี้แล้ว ม้าหมุนมันธรรมดาไป ค่ะ
All right then,
ตามนั้น
a pleasant ride.
เล่นให้ สนุกนะ โอ้ไม่ได้เห็น พี วี นานละ <laughs> ไม่เห็นน้องจะสนุกเลย น้องกลัวมากกว่า ไม่นะ เราแกล้งน้อง
I don't feel so good.
หนูรู้สึกไม่ ค่อยดีเลย
I'm feeling different.
หนูเวียนหัว
You think you're going to puke?
รู้สึกเหมือนจะอ้วกไหม
I don't want to,
ไม่อยากอ้วกเลย แต่ เครื่องเล่นมันเร็วเกิน
but the ride went too fast. It was fun.
ก็สนุกดีนะเอาละไม่เป็นไร
All right, good.
หายใจเข้าลึก
Take a deep breath and you'll soon feel better.
เดี๋ยวก็ รู้สึกดีขึ้น
<sighs> Okay.
โอเค
Good.
ดีแล้วดีแล้ว
Now, let's go
ทีนี้ไปตามหาเรือนั่นกัน
boat.
The boat.
ฮะ เรือ
<gasps> Okay,
โอเค
I'm okay.
หนูไม่เป็นไร เฮ้ย
Hero?
ฮีโร่ เออฮีโร่ไม่ใช่ผีญี่ปุ่นนะ เป็นเพื่อนเรานี่เอง <laughs> แต่ก็เพื่อนจริงๆอะนะ
Ah, there's a bunch of games here.
โอ้มีเกมให้เล่นเยอะแยะเลย หนูเล่นได้ไหม
Can I play one?
Oh, of course.
ได้แน่นอนสิ
You must play one before we leave on the boat.
เธอเล่นสักเกมก่อนไป ขึ้นเรือก็ได้นะ
I just love it here, don't you?
ฉันชอบที่นี่มากเลย รู้ไหม
<laughs> Who doesn't?
ใครจะไม่ชอบบ้างล่ะ
<laughs> I want to play a game now.
หนูอยากลองเล่นแล้วล่ะ เสียงเหนื่อยเฉย
This one is free.
อันนี้เล่นฟรีๆด้วย หนูอยากเล่นจัง
Oh, please do play it.
งั้นเล่นเลย สิ
Play it as much as you want.
เล่นให้เต็มที่ไปเลย
Really?
จริงเหรอเอาแล้วนะ
Alright. Well, check this out.
ว้าวดูนี่สิ ตู้นี้ใช้ กระสุนจริง
Now with real bullets.
เอ๊ะ
Fancy.
ว้าวเลย เจ๊ <laughs> ดีฟรี
I I think I broke the game.
ดูเหมือนจะทำเกมพัง
It looks like it.
อาจจะเป็นแบบนั้นนะ
Oh.
อ่า มีบางจังหวะที่ผมพากเสียงไม่ทัน <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ แต่จะพยายามแก้
Check this out.
ดูนี่ สิถ้าชนะแล้วจะได้ตั๋วรางวัล
I can get a reward ticket if I win.
ด้วย
<laughs> I'm gonna play this.
งั้นหนูเล่นอันนี้นะ
Please, go ahead.
ได้
I
ได้ เสียวเลย
can't wait to see what it's about.
อยากเห็น เหมือนกันว่ามันเป็นเกมอะไร
Are these tiny foxes like Benjamin?
จิ้งจอกน้อยพวกนี้เหมือนเบนจามินเลยเนาะ
They're dangerous foxes.
จริงถูกจิ้งจอกอันตราย
Pretend they all stole
คิดซะว่ามันขโมยความสุขนิรันดรของเธอไปแล้วก็หวนมัน
Whack,
ทุบมันเลย
whack them!
Okay.
โอเค เฮ้ย
Boink. Sorry. Oh no, I missed. Head down. Oops. <laughs>
โอเค จริงจัง
Yes, I won.
เย่ชนะแล้ว
Great whacking, Misfortune!
ทุบเก่งมาก มิสฟอร์จูน ไม่เล่น ได้ voucher มาไม่รู้ว่าไปทำอะไร
Mister Voice,
คุณวอย ซ์
can I get a balloon?
หนูลูกโป่งสักลูกได้ ไหม
Because my mommy never gave me one.
เพราะแม่ไม่เคยซื้อ ให้หนูเลยเผื่อหนูจะเผื่อคุณจะซื้ออะไรให้หนู
Maybe you can give me one.
บ้าง
You know we can't afford
ก็รู้นี่ว่าซื้อชื่ออะไรไม่ได้ แต่ว่าดู
Look,
นั่นสิ
what's that?
อะไรนะ
Floating balloon!
ลูกโป่งลอยได้ ว้าวเลย ของหนูเหรอ
Awesome! Is it for me?
ใช่แล้ว
Yes.
Okay, <laughs> thank you.
โอเคขอบคุณค่ะ อ้าว
Ah, just no.
โจไม่เคยเข้าข้างเลย
Oh, Miss
โอ้ มิสฟอร์จูนขอโทษด้วยนะ
I'm sorry about the balloon.
เรื่องลูกโป่ง
Don't worry.
ไม่เป็นไร ยัง ไงก็ขอบคุณนะ
Thank you anyway.
เฮ้ย ดูดวง
Sweet, a fortune teller.
เยี่ยมเลย มีตู้ดูดวงด้วย
Can I play those?
ขอหนูลองได้ไหม ใช้ <laughs>
Hello, I'm Misfortune Ramirez Hernandez,
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิสฟอร์จูน รามิเรส เฮอร์นันเดสช่วยทำนาย
and I want to know the future of me.
อนาคตของหนูให้หน่อยนะ
Please, thank you.
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
Once you see the beyond,
เมื่อเธอเห็น The Beyond
the beyond sees you,
The Beyond ก็จะเห็น เธอด้วย
and you can be sure it will be coming for you.
มั่นใจได้ เลยว่ามันจะตามมาหาเธอ
The Beyond is coming for me?
The Beyond จะ มาตามหาหนูเหรอ The Beyond คืออะไรกัน
The Beyond.
Want to try again?
อยากลองอีกรอบไหม ไปที่อื่น
Nah.
ไม่ละ จริงๆแล้วน่าจะเล่นให้ได้ตัวเยอะๆนะ จะได้รู้ความลับของ The Beyond แต่ว่าคงจะไม่ทันแล้วล่ะ เหมือนโครงกระดูกมันจะโปรยได้ใช่ปะ โหใส่ชุด น่ารัก
Check those sweet rewards.
ดูของร้อนพวกนี้ สิ
A golden chocolate coin,
เหรียญทอง ช็อกโกแลต
cute tiny skirt,
กระโปรงจิ๋ว น่ารักแล้วก็
and a doll.
ตุ๊กตาแท้จริง
Ah, damn it.
หนูมีตั๋วรางวัลไม่
I'm kinda low on reward tickets.
พอ
It says you need one golden coin to ride the boat.
ป้ายบอ กว่าจะขึ้นเรือ ต้องจ่ายหนึ่งเหรียญทอง
Huh,
ฮึโอเค
okay.
แล้วเราไม่มีเหรียญ โอ้ อ๋อ ใช่เพื่อนเบนจามินหรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ตามตำนานพื้นบ้านของชาวยุโรปเขาคิดว่าตัวนี้
Check this boat out.
ไม่ใช่ตัวดีนะ
It's like a black swan.
ดูนี่สิเหมือน หงส์สีดำเลย
How cool is that?
จะเท่ไปไหน
Really,
จริงด้วย
really cool.
เท่มากๆ
Tell me about it.
คุณคิดว่าไงล่ะ
Anyway, this boat
ยังไงซะเรือลำนี้ก็จะ พาเราไปถึงที่
take you where you need to go.
หมาย
You mean to Benjamin's house?
หมายถึงบ้านของ เบนจามินเหรอ
Yes,
ใช่แล้ว
it's just one golden coin.
ใช้แค่ค่าโดยสารในหนึ่งเหรียญทองเอง
Oh, yikes for real.
แย่
I'm kinda low on cash at the moment.
ตอนนี้หนู ไม่มีเงินเลย
I'm sure you can find a golden coin back at the fair.
เราจะหาเหรียญทองได้ใน งานนะ
Ah, okay.
ฮะ โอเค อ๋อ ผมเข้าใจละ คือเราต้องไปทุบตัวตุ่น แล้วมาสุ่มเหรียญในนี้ให้ได้อะ ไหนลองดิ โอเค ใช้กี่ตัว โอเค หนึ่ง ticket ไม่น่าเป็นดวงเลย โอเค มันจะให้เราทุบตัวตุ่นอีกไหม โอเค ทดสอบ reflex ใส่ตัวลงไป
That golden chocolate coin looks delicious.
เหรียญ ทองช็อกโกแลตดุนน่าอร่อย จัง
I'll take that.
นอนนี้แหละ ผมอยากอ่านตุ๊กตาต่อยังไงก็ต้องเล่นเพิ่ม เอาไม่ไม่คิดหน้าคิดหลังวันนี้ ถ้ามองในมุมผมเนี่ย เหมือนสวนสนุกนี้จะ คล้ายๆกับการปลูกฝังเด็กให้ไม่ชอบอะไรหรือเปล่า <laughs> อันนี้คือผมคิดนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้ตัวมา
Oh, one of those toys.
เยี่ยม ตุ๊กตาพวกนั้นอีกแล้ว อยากได้จัง
Reality will transform
ความเป็นจริงจะเปลี่ยนไปตามสภาพแรงปรารถนา
into what the child desires the most.
สูงสุดของเด็กของนั้น
Huh, really?
ฮะจริงเหรอ
The desires, you say?
แรงปรารถนาอย่างนั้นเหรอ
I like desire.
หนูชอบแรงปรารถนา แล้วเธอเลือกอะไรล่ะ
Did you choose?
Nothing.
เปล่าค่ะ โอเค หลังจากที่เราได้เหรียญทองนะครับ เราก็ทำการขึ้นเรือ ที่โคตรจะไม่น่าไว้วางใจ
I got this sweet chocolate coin reward.
หนูได้เหรียญ หนูได้รางวัลเป็น เหรียญช็อกโกแลตมา
Is that good?
พอจะใช้ได้ไหม
I
คิดว่าไม่
don't think that.
น่าจะได้มั้ง
Now see, it's fine.
ได้สิ นี่ไงก็ใช้ได้นะ
Oh, look at that.
ดูนั่นสิ เธอพร้อมจะไปแล้วหรือ
Well, are you ready to leave?
ยัง ขึ้นเรือ ไม่ น่าหรอก
This is going to be so cool.
ต้องเจ๋งมากแน่ๆเลย
I hope we don't get attacked by pirates though.
หวังว่าคงไม่ โดนโจรสลัดบุกมา ทำอะไรนะ
<laughs>
Or the Kraken.
เออ หรือขาเค้นล่ะ
What's a kraken?
ขาเค้นคือตัวอะไรเหรอ
Well, if you see it, you will know.
อ๋อไว้เจอเดี๋ยวก็รู้เอง
But tell me, I'm curious now.
บอกหน่อยสิ อ ยากรู้แล้วเนี่ย
We don't have time for that, Miss Fortune.
เราไม่ มาอธิบายหรอกนะมิสฟอร์จูน
Just forget it.
ช่างมันเถอะ
Ugh, but now I'll think about it forever.
แบบนี้ ก็คาใจแน่แย่เลย
Ugh.
ไปละ กริมรีเปอร์
Ah, Kraken, if you appear in front of me,
เจ้าคาเคร น โผล่มา ได้ไหมคนดีหนูจะได้เห็น
I will see you. And if I see you, I will know
ถ้าหนูเห็นหนู ก็จะนึกถึงสิ่งที่ตัวเธอเป็น
it is you. Sweet Kraken, come up in front of me
เจ้าคาเคนโผล่มาตรงหน้า หนูที่ตอนนี้เลย
right now. Ugh, what's a freaking Kraken?
ฮะคาเคนมันเป็นตัวแบบไหนนะ
Hey, this place is very quiet.
เอ๊ะที่นี่เงียบจังเลย
Is one allowed to talk?
ขออนุญาตให้พูดได้ไหม แต่ว่าไปพอมานึกแล้ว
Anyway, I was thinking, is the Kraken available for petting?
เราเล่นกับเจ้าคาเคนได้ไหมเหมือนแบบว่า
You know, like, uh, some pet doggies, some pet kitties.
เหมือนเล่นกับน้องหมาเล่นกับน้องแมว
I want to pet the Kraken, if it's possible.
หนูอยากเล่นกับคา เคนบ้าง ถ้าจะทำได้นะ
Well, I heard
อ๋อได้ยินว่าใช้ปลาล่อมันขึ้นมาได้นะ
fish.
With fish, you said?
ใช้ปลาอย่างนั้นเหรอ
Well, I don't have any fish on me.
แต่ตอน นี้หนูไม่มีปลาด้วยสิ
I guess I won't be petting the Kraken.
สงสัยหนูจะไม่เล่นกับคาเคนแล้วมั้ง
Oh, <gasps> was that the fish on the bridge?
ใช่แล้วปลาที่ เคยเจอตรงสะพานหรือเปล่า
<laughs> I think he's happy because I saved him.
เขาน่า ใจดีที่ช่วยหนู ไว้
You remember I saved him
จำได้ไหมหนูช่วยเขาไว้ที่สะพานไงจำได้ไหม
from the bridge, remember?
Yes, I remember.
อ๋อจำได้สิ
Did you see the kiss he gave me?
ท่านเห็นเขาตอนจุ๊บหนูที่ปาก
<laughs> In my mouth?
ไหม
Because he was in love with me.
ว่าเขา รักหนูแน่ เลย
Because I saved him.
ก็หนู ช่วยเขาไว้นี่
<laughs> Somebody loves me.
มีคนรัก หนูด้วย
Hey, Mysterious, are you taking me now to the house of Benjamin?
นี่คุณ ปริศนา หนูจะพาไปที่ บ้านของเบนจามินหรือเปล่า
You know, that blue-eyed, soft, fluffy fox
เขาเป็นจิ้งจอกขนนุ่มตาสีฟ้า มีแววตาเป็นยอดศิลปิน
who happens to be a great artist and stole my happiness?
แล้วก็ขโมยความสุขของ หนูไป
You don't seem to want to talk about it.
ดูเหมือนคุณจะไม่อยากคุยเรื่องนี้เท่าไหร่
And why is that you collect coins?
แล้วเหรียญ เอาเหรียญไปทำไมกัน
That's how you pay for your rent and food, right?
ไปจ่ายค่าเช่าบ้านค่าของกินงั้นใช่ไหม
Miss Fortune,
มิสฟอร์จูน ป
just leave him alone.
ล่อยเขาอยู่เงียบๆเถอะ
No, he wants to hear.
ไม่สิ เขาอยากฟังนี่นะ จะว่าไป
Anyway, do you like to eat sushi?
คุณชอบกินซูชิ ไหม
I know about sushi because I have a Japanese ghost friend.
หนูรู้จัก ซูชิด้วยนะเพราะหนูมีเพื่อนผี ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นไง ล่ะ
By the way, can you speak Japanese?
แล้ว ก็นะคุณพูดญี่ปุ่นได้ไหม หนู อยากรู้คำแปลนิดหน่อย
I need some translations. Do you know what this means?
รู้ไหมคำนี้หมายถึง อะไร
Kiri wa doko desu ka?
คิดว่า โคโทเดสกา
So you don't know, huh?
ไม่รู้สินะ ใช่ ไหม
You know, I have never been outside this late by myself.
แล้วรู้ ว่าหนูไม่เคยออก มาข้างนอกดึกๆคนเดียวแบบนี้เลย
Do you go outside by yourself this late
คุณอยู่ข้าง นอกดึกดื่นแบบนี้คนเดียวทุกวันเลยเหรอ
every day? Are you going to eat my chocolate coin?
แล้วคุณจะกินเหรียญช็อกโกแลต ที่หนูให้ไหม
Because I'm a bit hungry.
เพราะหนูก็เริ่มหิวนิดหน่อยแล้วล่ะ <laughs> ไม่รำคาญเลยโอ้
Stop talking!
หยุดพูดสักทีเอาแล้วหนูจะหยุดพูดทำไม
Ah, why should I stop talking?
ไม่เห็นมี ใครพูดเลยนี่
Nobody else is talking. Hey,
นี่คุณคุณ ปริศนาจะไปไหนเหรอ
Mysterious, where are you going?
Oh no, can he swim?
ไม่นะ เขาว่ายน้ำไม่ เขาว่ายน้ำเป็นไหม
Hello?
That's what happens when
นะฮัลโหล พอเถอะสาวน้อย มาสอบ สียอมมันก็จะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้แหละ
ladies ask questions. It makes people
เจอแบบนี้ได้
drown themselves.
ให้โดดน้ำตายเสียซะดีกว่า
Ah, stop it.
อ่าพอเลย
I'm pretty sure he'll be fine.
หนูว่าเขาไม่เป็นไรหรอก
Look, we have arrived.
ดูสิ เรามาถึงพอดีเลย พูด โดดลงน้ำเลยอะ นับธรรมดาของเด็กน้อย ที่อยากรู้สงสัย ให้ผมสัมผัสได้ว่าจะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น
<gasps> Check that out.
ดูนี่สิมันเป็น สีสัน
It's the toy graveyard, I'm telling you.
ของเล่นแบบไม่ต้อง สงสัยเลย
Whatever you say.
จะว่างั้นก็ได้ มิสฟอร์จูน
What time is it?
กี่โมงแล้วเนี่ย
It's getting really dark.
เริ่มจะมืดแล้วนะ คุณไวส์ยังอยู่
Mister Voice,
ไหมฮัลโหล
are you there? Hello?
There's something wrong here.
มีอะไรบาง อย่างผิดปกติที่นี่
Something
มันผิดปกติ มาก
very wrong.
What's wrong, Mister Voice?
เกิดอะไร ขึ้นล่ะคุณไวส์ หมายความว่ายังไงกัน
What do you mean?
It's coming.
มันมาแล้ว ไปซ่อนตัว เร็ว
I don't know what you're playing, but if you scare me,
หนูไม่รู้ว่าคุณ เล่นอะไร แต่ถ้าทำให้หนู กลัว หนูจะหลับตาแล้วนะ
I'll close my eyes.
เฮ้ย
Peter?
ฮีโร่
Uh,
โอ้ย บรรยากาศอึดอัดมาก ผมอึดอัดมากเลย ไอ้ตอนคุยกับยมทูตบนเรือ <laughs> ผม ผมไม่ใช่ยมทูต ผมยังรู้สึกอึดอัดอะ <laughs> แต่บรรยากาศตอนนี้รู้สึกอึดอัดมากเลยครับ เหมือนจะเกิดอะไรได้ตลอดเวลา โดดข้ามหินไป
Oh, oh damn it.
โอ้ยตาย แล้ว
My little foot got stuck.
เท้าหนูมันติด เฮ้ย
It's the monster, Mister Voice.
เจ้าปีศาจ คุณวอยซ์
Can you see?
เห็นไหม คุณ เห็นไหม
Can you see it? Uh.
เอ้ย โอ้ยำ โอ้ยำ กด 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 ก ด
Leave me alone.
อย่ามายุ่งกับหนู
What are you running away from?
เธอวิ่งหนีอะไรมา
Is it the fox?
จิ้งจอกหรือเปล่า
I'm pretty sure it was
มั่นใจว่าต้องเป็นจิ้งจอกแน่เลย
No, it's the monster.
ไม่ค่ะ หนูเจอปีศาจ
I saw it again.
เจอมันอีกแล้ว
You don't know what you're talking
เธอไม่รู้หรอกว่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่
Yes, I do.
รู้สิก็หนูเห็น
I saw it.
เกิน ปลาปีศาจได้วิ่งมาค่ะ
Don't
ได้ อย่าขยับ
sudden moves.
อะไรทั้งนั้น ไม่นะ เราจะเชื่อไว้หรือเชื่อคนที่อยู่ข้างๆเรา <laughs> ผมเอาลุกขึ้นแล้วกันนะครับ ผมว่าไว้ไม่น่าไว้ใจ เพราะว่าตอนที่น้องเรียกหาไว้เมื่อกี้เนี่ย ไว้ไม่อยู่เลยครับ เพราะฉะนั้นลุกเลย <laughs> เหตุผลแบบ เหตุผลแบบสูรู้มาก อุ้งเท้าของเธอ
Boss, so soft.
นุ่มนิ่มจังเลย
Don't touch her
อย่าได้ไป
with your filthy palsy beast.
เอาทุ่งเท้าโสโครกไปแตะเชียวนะเจ้าสัตว์ร้าย
Stop it, you're scaring him away.
หยุดนะ คุณ ทำเขากลัวหมดแล้ว อ้าว
Don't leave, Benjamin.
อย่าไปนะเบนจามิน
Please, Miss Fortune, stop and listen to me.
ขอร้องนะมิสฟอร์จูน หยุดฟังกันก่อน
There's something I need to tell you.
มีเรื่อง สำคัญที่ฉันต้องบอก เธอ
If you keep running,
ถ้าคืนยังวิ่งต่อไป นี้
you'll end up badly hurt, and I
จะได้เจ็บหนัก เอานะ ฉันไม่อยากให้เกิด เรื่องแบบนั้น
don't want that. You're too important.
เธอสำคัญกับฉันมาก
But I want to find Benjamin.
แต่หนูอยากตามหาเบนจา
He was nice to me.
มิน เขาดีกับหนูเหมือน กันเชื่อเถอะจะทำมันอันตราย
Trust me, dangerous. Stop running, please.
หยุดวิ่งได้แล้ว ขอละ วิ่งตามเบนจามิน <laughs> แต่ว่าวอยถ้าวอยเป็นคนดีทีหลังเนี่ยผมหน้าแหกเลยนะ เฮ้ย
What's this?
อะไรเนี่ย
Really? You don't remember me saying if you keep running, you'll end up hurt?
อะไรเหรอ งั้นจำได้หรือเปล่าที่ฉันบอก ว่า ยิ่งเธอวิ่งเธอจะเจ็บเอา
Uh-huh.
อืม
I know I could have been more specific, like there's a bear trap ahead, stop or you will be hurt.
รู้งี้ ฉันน่าจะบอกให้ชัดไปเลยแบบ ว่า มีกับดัก หมีอยู่ข้างหน้า หยุดวิ่งไม่งั้นจะเจ็บตัว ได้แต่ฉัน
But I felt like getting straight to the point.
รู้สึกว่ามันจะตรงเกินไปหน่อย อ๋อโอเค
Okay, okay, thank you.
ขอบคุณค่ะ
Who left a bear trap here anyway?
ว่าแต่ใครมาวางกับดักหมีไว้ที่นี่ กันล่ะ
I haven't seen any bears.
ไม่เห็นมีหมีแถวนี้สักหน่อย
Well, I don't want to
เออ ฉันก็ไม่อยากใส่ร้ายใครหรอกนะ แต่เห็นได้ชัด
fingers,
ว่าเป็นฝีมือของเจ้าจิ้งจอก
but it was obviously the fox. Also, I
แล้วก็ฉันไม่ชอบจิ้งจอกเลย
fox. I have what you call
น่าจะเป็นอาการที่ชื่อเรียกว่า
phobia.
Is that true?
โรคกลัวจิ้งจอกจริงเหรอ คะ
Yes, I swear.
จริงสิสาบานได้ เลย
Now let's
ทีนี้เรามา ตั้งใจตามหาความสุขนิรันดรต่อดีกว่า
focus on eternal happiness again.
Huh.
มาได้ค่ะ
Alright.
โอ้ย
Oh,
โอ้ เห็นแล้วคิดถึงบัฟ
this makes me think about Babsy, you know?
ซี่เลยนะเนี่ย
Did, did I show you Babsy the teddy in the secret spot?
หนูได้ เอาบัฟซี่ตุ๊กตา หมี ดูหรือยังในที่ซ่อน ลับอ่ะ
He will be very sad to know about this, you know?
ถ้ารู้ เรื่องนี้เขาคงเสียใจมาก แน่ๆเลยล่ะ
These bear traps.
กับดักหมีพวกนี้น่ะ
Because he's a teddy bear.
และเขาก็ เป็นตุ๊กตา หมีด้วย
He lives in a world of fantasy
เขาอยู่ในโลกแฟนตาซีที่ ไม่มีกับดักหมี
where there are no bear traps. And if he will go in the woods,
ถ้าเกิด เข้าป่าเลยเห็นกับดัก หมีนี้ และไม่รู้ว่าตัวเองจะต้อง
he will see this and not know he's dying.
ตาย
Now I see Babsy being killed by a bear trap.
หนูเห็น ภาพบัฟซี่ตายคากับดักหมีแล้วตอนนี้
That's how it is now. He's dead. Babsy died.
ตอนนี้เขาเป็นแบบนี้แล้ว บัฟซี่ตายแล้ว เธอพูดถึงเรื่องอะไรกันเหรอ
Talking about.
About Babsy, don't you listen?
พูดถึงบัฟซี่ไง ไม่ได้ ตั้งใจฟังเหรอ
Let's keep going now, Miss Fortune.
เราไปกันต่อดีกว่ามิสฟอร์จูน
Bye, Babsy.
บายบาย บัฟซี่น้องหมี
Trapped dead in the bear trap.
ที่ตายเพราะติดกับดักหมี โอ้โห ใส่หน้าใส่ตา
<laughs> Let's see what this one says.
ดูสิว่าก้อนหินนี้เขียนอะไรบ้าง
Huh, the piece is missing.
โอเค ชิ้นส่วนหาย
So, Miss Fortune, I have a couple of questions for you.
เอาล่ะมิส ฟอร์จูนฉันมีคำถามสอง ข้อจะถามเธอ เธอ พร้อมไหม
Are you ready?
Yeah, I'm ready.
ค่ะ หนูพร้อมแล้วพิเศษไปเลย
Wonderful. Now,
เอาล่ะซื่อสัตย์กับตัว
just be honest and think about it before answering.
เองแล้วคิดให้ดี ก่อนตอบคำถามนะ
First question,
ลองคำถามแรก
do you believe
เธอเชื่อในเรื่องเวทมนต์ไหม
in magic?
เชื่อ
Yes, yes, I do.
ค่ะหนู เชื่อ
When Mommy and Daddy scream,
ตอนพ่อกับแม่หนูไวๆห นูจะไปหลบ ในที่ซ่อนลับ
I go to my secret hiding spot. And in my secret spot, they never drink juice and never scream at me.
พออยู่ในที่ซ่อน ลับพ่อกับแม่จะไม่ดื่มน้ำผลไม้ แล้วมาโวยวายใส่ หนู
That's magical, don't you think?
เหมือนมี เวทมนต์เลยนะ คิดแบบนั้นไหม
<laughs>
Oh, yes.
ใช่แล้วล่ะ ใช่ เลย เด็กน้อย
Yes, it is. Sweet child. Moving on.
ไปกันต่อ
Second question.
คำถามต่อมาเธอเชื่อใจฉันไหม
Do you trust me?
โอ้ ในหัวผมตอนนี้นะครับ ผมไม่ไว้ใจทั้งเบนจามิน แล้วก็ไม่ไว้ใจทั้งวอยเลย <laughs> วอยก็พยายามหลอกเราให้หนีห่างจากผู้ปกครองนะครับ ส่วนเบนจามินก็อาจจะหวังดีนะครับ แต่ว่ามันเป็นการหวังดีที่คลุมเครือครับแบบ ไม่นะ ผมต้องเลือกอันเนี้ย งั้นผมไม่เชื่อแล้วกัน
Nah,
ไม่ คุณแค่แค่เสียงในหัวหนูเอง
you're just a voice in my head. Mommy talks to herself a lot too.
แม่คุยกับตัว เองบ่อยเหมือนกัน
She says it's her inner demons and that the juice keeps them away.
แม่บอกว่าปีศาจในตัวเอง และน้ำผลไม้ก็ช่วย อะไรมันได้ไล่มันได้
I'm sorry to hear that.
แย่จังที่ได้ยินแบบนั้น
Hi,
เดี๋ยวนะ คุณคือปีศาจในตัวหนูใช่ไหม
are you my inner demon?
Me?
ฉันเนี่ยนะปีศาจเฮ้อ
A demon?
ไม่มีทาง
<laughs> No.
Nah, you can't be a demon,
ไม่ละคุณไม่ใช่ปีศาจหรอก เสียงตลกตลกแบบนี้ไม่มีทางใช่อยู่แล้ว
not with that silly voice.
Well,
เอาละยังไงก็เหอะ
anyway,
มา ถึงคำถามข้อที่สามกัน
now for the third question. Are you afraid of dying?
เธอกลัวตายไหม ใช่ <laughs>
Yes, I am.
ค่ะหนูกลัว
I don't know if I will like being dead.
ไม่รู้ว่าตายไปเป็นยังไงเหมือนกัน
It's like
มันแบบลึกลับมากเลยว่าไหม
too mysterious, you know? What if I can't bring my glitter?
ถ้าเอากากเพชรไปด้วยไม่ได้จะทำไง
Well, I guess you'll find out
อ๋อ ไม่รู้ ไว้เดี๋ยวตอนตายคงจะรู้เอง
when you die. Looks like there's going to be a storm.
ดูเหมือนใกล้จะมีพายุนะ
Oh no, I hope it doesn't rain that much.
ไม่นะ หวังว่าฝนจะไม่ ตกหนักมากนะ ห นูไม่อยากให้รองเท้า
I don't like my feet getting wet.
เปียก
I'm a little lady, you know.
หนูโต เป็นสาวน้อยแล้วนะจะบอกให้
Hey, look at that.
เฮ้ยดูนั่นสิ
I think we're here.
ฉันว่าเรามาถึงแล้วล่ะ เบนจามิน
Benjamin!
Stay cool, Miss Fortune.
เห็นไว้ มิสฟอร์จูน
I'm cool.
ก็เย็นอยู่นะ เนี่ย
I'll keep an eye out here while you go inside and look for clues.
ฉันจะคอยดูด้านนอกตอนที่เธอเข้าไปหาเบาะแส ข้างใน
I'm sure that fox has hidden eternal happiness here.
ฉันมั่นใจเลยว่าเจ้าจิ้งจอกมันซ่อนความสุข นิรันดรไว้ที่นี่
Make sure the cabin is empty, and if you see the fox, run.
ดูให้แน่ใจว่าในกระท่อมไม่มีใคร อยู่ ถ้าเธอเจอจิ้งจอกแล้วก็ รีบวิ่งหนีไป
All right.
ได้ค่ะ
Oh,
เออดูเหมือน มันจะมีตัดไม้เก่งนะ
it looks like Benjamin's good at cutting wood.
เนี่ย
He must be so muscular.
คงจะหุ่นล่ำกล้ามโตแน่เลย
<laughs> Be brave, Miss Fortune.
กล้าเข้าไว้มิสฟอร์จูน
Okay, I will look around.
โอเค หนูจะลองดูรอบๆ เผื่อเจอความสุขนิรันดรของหนู
Maybe I can find my eternal happiness.
If Benjamin has
ถ้าเบนจามินอยู่ที่นี่
I ask him to share the prize with us, and everything will be fine.
เขาคงขอให้แบ่งรางวัล ด้วยกัน และและทุก อย่างก็จบลงด้วยด้วยดี อ้าว โอเคครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Misfortune พาร์ท ที่สี่นะครับ แล้วมันก็จบไปแบบสเต็ปคนดัง <laughs> เป็นยังไงบ้างผมสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ก็เราอย่างที่เห็นนะครับ มันไม่ค่อยมีการเสียดสีสังคมละ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีอยู่ เพราะว่า เอ่อ มันจะได้มาโฟกัสที่เนื้อเรื่องหลักสักทีนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันจะเริ่ม มันจะ มันจะเริ่มเน้นชัดนะครับว่าเราจะอยู่ฝั่งไหนนะครับ ระหว่างฝั่งเบนจามินหรือฝั่งคุณวอคุณวอยซ์นะครับผม ซึ่งในมุมมองผมที่เป็นคนเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าวอยซ์ไม่ค่อยน่าไว้ใจ ทั้งวอยซ์ทั้งเบนจามินเลย เหมือนให้หนึ่งในสองคนนี้สามารถหลอกให้น้องไปจุดๆๆได้ทุกคนเลยนะครับผม แต่ก็นะครับไว้มาติดตามเนื้อหานี้ต่อได้ใน part ห้านะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมไม่อัดให้มันยาวไปเลยสักหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะครับ จริงๆนะครับ ทุกคลิปที่ผมทำเนี่ย มันมีการจำกัดเวลาอยู่นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไม่หลุดโฟกัสนะครับ และไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป เพื่อที่ตัวผมจะได้สะดวกในการอัพนะครับ แล้วก็จะได้คงผู้ชมไว้นะผมต้องขอโทษด้วยที่ผมทำคลิปยาวให้ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นระบบดีนะ ระบบชั่วโมงครึ่ง โอเคครับผม นี่ก็เป็นทั้งหมดของ Misfortune นะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ยูฮู